สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Minecraft Survival 1.21.21 นะ part ที่ 3 แล้วนะครับผม อันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเจ้า UI นิดหนึ่ง เนี่ยผมเนี่ยนิดหนึ่ง พอผมไปลงไอ้เจ้า ผมไปลงไอ้เจ้าอันนี้มานะครับผมเป็น Ultramarine นะฮะ แต่ว่ามันไม่รองรับ shader ไงเวลาตรงเนี้ย จริงๆมันจะมีบอกนะผมแต่ว่ามันไม่รองรับ เรียบร้อยเลย นะฮะ part นี้ก็เดี๋ยวเราจะไปหาเหมืองกันลงนะครับผม เนื่องจากว่าเรา ลืม ผมบอกไปว่าเราจะหาถังน้ำใช่ไหม part นี้แล้วต้องก็มาปลูกฟาร์มข้าวเปลี่ยนแผน ดูเหมือนมันจะมืดตลอดเวลานะฮะแต่ว่ามันยังไม่มืดนะ เนี่ยแต่มีค่าเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ เพื่อนผมทำอะไรไว้เนี่ย ไม่รู้ของมันนะ ค้างเลย เดี๋ยว part หน้าผมก็ต้องไปหาUI ใหม่มาอีก คุณหมูครับ กรุณาไปไกลๆก่อนคุณจะโดนกลายเป็นหมูทอดนะครับ หมูย่างนั่นแหละ ไปเลย เหลือ 9% 7 5 4 3 2 1 เรียบร้อย เราได้ มาทั้งหมดประมาณ 2 ชุดนะครับผม แล้วก็กับอีก 1 เก็บอันนี้ไป โอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผม ทางออกบ้านเราจะไม่ใช่ทางนี้นะฮะ จะเป็นทางด้านล่างนู่น ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการตีกรอบก่อน 1 12 3มันเหลือตรงนี้ อันนี้เราต้องเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวผมจะปูดินไปให้หมดก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาแก้ เรื่องแบบน้ำนะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมขาดเหล็กอยู่ด้วย โอเค
ก็เลยว่าต้องมันทอดต่างเดียวเกมจะทอดตัวเดียว
เออว่ะแล้วเราจะขึ้นไง
ตั้มต่างเดียว ก็ได้
เราจะเปลี่ยนแค่เดี๋ยวนี้
แค่นี้เอาอีกแล้ว ตั้งเลยมาเลย
นี่มันเจ็บตาเหรอข้างนี้มันก่อนเจ็บข้างนี้
ไม่ได้ตาย
รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่ำนะฮะ ดินก็มีเนี่ยเมื่อกี้
มิ้น มิ้นกินด้วยนะมิ้น
เรียบร้อย เดี๋ยวผมลงไปหา แร่ก่อนนะครับผม
เจ็บเลย ตาก็เจ็บ
พ่อหยุดเดินก่อนดิ ถังน้ำ เฮ้ย โอเค หาเหล็กก่อนนะครับผม ผู้สำคัญที่สุดในเกม This is Iron นี่เป็นฐาน
เดี๋ยวผมใช้นี่ก็ไม่กัน
เอาลูกใหม่ดีกว่าเพราะว่ามันมีแม่ว่า แต่เดี๋ยวเอาลูกใหม่ลูกหาก่อน หาไม่เจอ ลบไปแล้ว
เอา อี มีคนนะ มีแคมฟีดฟู้ด
ข้างแม่ถ้าข้างมันไม่มี
อ่ะนอน
โอ้ปิดซอส
ขียนว่าปิดสดเหรอ
เออ
โอเค ตอนนี้ตอนเช้านะคะ ก้อนเมฆก็ถือว่า เหลี่ยมๆอะ เกมเหลี่ยมๆนะฮะ วาย
ลูกชิ้นหวานเจี๊ยบดีกว่า เป็นดินหวานยักษ์เจ้าปี
บอกว่าเขาอาจจะออกวันอาทิตย์
ฉันบอกเลยเขาหรอกว่า
ลูกค้าอยู่ยะลา
เนี่ย
อยู่ยะลา ทำไมมีความรู้สึกวันนี้กูเพลียมากเลย
ตอนนี้เดี๋ยวผมเอาถ่านก่อนนะครับ โอเค พอละ
ลูกหลานเลิกกันแหละพูดว่าใช้ความคิด มันยังถึงไม่ดี
อุ้ย นี่แน่ หมุนไส้
เรียนอยู่ไม่ใช่เหรอลูก
เปิดแป๊บนึง
บอกให้ดีใจได้
โอ้ย
เนี่ย ได้ไปเที่ยว
แม่ก็เคลียร์ได้เคลียร์
ได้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 เรือ
มันก็
ว่างกับเรือ
อีอะ
ไปอ่านเค้ก ไปอ่าน
นี่
สั่งของมาจานสั่งเค้กวันที่3
นั่นเลยนั่นเลยแล้วจะไปรุ่นจะกุฏิร้านคนมาแต่จะกุฏิ
จะได้ขาย โอ้ขายตามสภาพนี้ โบ ร้อนเขาแล้วนะกูไม่รู้เขาเข้าใจเลยมั้งไหมนะ อะไร
เอ๊ะ
ชอบมาเล่นที่ร่างนี้
เออ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไม่เอา ถ้วยมาจ้ามาใส่อะไรถ้วยมากิน
ขอเติมความหน่อย ฝนตกแบบว่า บัวเปิดประตูไม่ได้เลยนะพี่ออกไปถึงเปียกอ่ะ
แกกินเล่นดิฉันอ่านได้มาเลยคนช้าเลยนี่
คือออกไม่ได้เปียกแน่นอน ตกนักอย่างแม่ ตกไม่ว่าลมเรา
คุ้นๆนะตรง บริเวณเนี้ย
พี่บนยังไม่เอากระจกให้หน่อย
ไม่บวน
เปียกนี่นะ อะไรนะตรงกลาง แกกินหนังไก่ไหมลูก
เดี๋ยวกินนี่แป๊บเดียว อัดคลิปแค่เสร็จแล้ว หรือว่าเราจะปล่อยคลิปไปแต่ว่าเดี๋ยวผมคูณ2สปีดให้ ไม่เจอเลย อันนี้คือลาวาแล้วน้ำอยู่ใกล้ๆด้วยไอ้จ้ามันโคตรแบบ โคตรของโคตรของโคตรของโคตรดี อ่ะเราใช้ ไม้ทุบเลย น้ำไหล อ๋อ <laughs> ไม่ลงได้ไงวะ เฮ้ย
ฝนตกอยู่ไหมพี่ข้างนอก
ไม่
เอาลูกมาโอเคละ ใส่ถ้วยนี้นะเผื่อได้รูดไม้ออก
ถ้ามันหาเหล็กไม่เจอเราก็ต้องชั่วคราวก่อนนะ เจ๋ง
หัวจะได้ไหมเดี๋ยวชั่วโมงนี้มาให้ขั้นต้องขั้นดิ
ไม่กล้าเอาลง
มันต้องเอาก่อนนะเพราะว่ามัน
เออรูดไม้ออกเลยนะไม่กินไส้กรอก
นาน โอ้โห
เราไปกินไส้กรอกไหม
ฮะ
ไส้กรอก
โนไส้กรอก เอาไส้ตีนเอาไส้ตีน
รอ
มีไหมอ่ะ ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง
กินเดี๋ยวนี้เราจะเห็นเอง เฟซในโซเชียลนี้อะไรนิดอะไรหน่อยก็ คือบ่น แบบ
เราจะทำตามสัญญา
คนบางทีมันเรื่องเล็กๆน้อยๆมีอะไรก็บ่นกลายเป็นแบบว่าทำให้ร้านเขาเสียชื่อเสียงไง
ขอเวลาไปกี่คนนะไม่ใช่
เมื่อวานนะแบบว่าประเด็นใหญ่เลยนะ
แล้วทุก อย่างจะระเบิดทิ้ง
วันพุธ ร้านผลไม้ตรงหลังคนที่
อะไรไหม โคตรมั่ว
เขาก็ขายของดีอยู่แล้วไง แต่ร้านนั้นนั่นคือเนี่ยคือเขาก็ดีนั่นแหละพี่ บูก็ซื้อของเขาอยู่ ถึงเขาขายแบบไอ้นั้นไงไอ้องุ่นนั้น มีทั้งองุ่นไทยมัดแล้วก็องุ่นอะไรพวกเนี้ย แล้วเขาขายตะกร้าละเขาไปเหมามาไงแล้วก็มาขาย
อะไรอาริกาโตะ เอ๊ะ
ตะกร้าละ50 บาท
อาริกาโตโกไซมัสอ่ะ
คือมันคละนั้นประมาณว่ามันคละกันไงแล้วก็เขาก็เขียนระบุแล้วว่าตะกร้าละ50 บาทหรือกอง50 บาท เขาก็ขายจังหวะคือคนมันเยอะจริงๆนั่นแหละพี่เพราะว่ามันถูกไง50 บาทอ่ะ
นี่สวย
แล้วก็มีคนไปลงในโซเชียล ร้านผลไม้ร้านหนึ่ง เพื่อนนะแล้วก็โพสต์แบบไม่ระบุตัวตนด้วยร้านผลไม้ร้านหนึ่งเขาก็อธิบายยาวเลยว่าเนี่ยขายผลไม้ แล้วก็คือ ซื้อมามันเป็นแพ็คใหญ่แล้วก็ขอจะขอตาชั่งประมาณว่าคือหารกับอีกคนหนึ่งที่มายืนด้วยกัน หารคนละครึ่งจะขอตาชั่งแม่ค้าถึงจังหวะแม่ค้าเขายุ่งยุ่งนั้น ก็หน้าตาคนยุ่งยุ่งนั้นพี่ เขาก็บอกว่าเขาไม่ว่างเขาก็จะตาชั่งอ่ะ คือเขาก็ชั่งอยู่ไง เขาไม่ไหว ก็เลยมาโพสต์ คนก็ไปหลงประเด็นว่า เป็นเพราะว่าน้ำหนัก ไม่ตรงตามไอ้นั้นไหม โอ้พี่คนที่เขารู้จักร้านนี้เขามาแก้ต่าง ทุกคนเลยว่าร้านนี้เขาใจดีนะปกติ แล้วคือจังหวะแม่ค้าก็ยุ่งอยู่คือประมาณว่าคือยุ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือเขาเขียนชัดเจนว่าตะกร้าละหรือชุดละ50 บาท คุณจะซื้อมากกว่านั้นคุณก็ต้องจ่ายเหมือนประกาศเหมือนชุดหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นสองอันติดกันก็ต้องจ่าย100ถึงทีนี้ประมาณว่าเหมือน50 บาทอะต้องแบ่งกับอีกคนนึงนะ เขาจะประมาณนั้นไง คือบางคนก็ไม่รู้จักเขาก็เน้นประมาณว่าน้ำหนักไม่ตรงหรือเปล่าคอยตาชั่งนู่นนี่นั่นแล้วแหละ แล้วน้องคนที่รับหิ้วของนั่นแหละโพสต์แก้ต่างให้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมองว่าบางทีเรื่องมันเล็กๆน้อยๆอ่ะมันทำให้เขาเสียชื่อเสียงอ่ะซึ่งแบบมันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ คุณไม่พอใจร้านเขาคุณก็ไม่ต้องไปซื้อถูกไหมมันก็คือจบ ประมาณว่าแล้วเขาก็ยังเม้นต่ออีกนะว่าประเด็นคือ ประเด็นหลักคือแม่ค้าทำหน้าไม่พอใจค่ะ มึงว่าไงมึงเคยขายของมามึงไม่เคยเป็นแม่ค้าถ้าแบบนั้นอ่ะ ดูอีเมนต์ต่อแล้วกันมันนึกเมื่อวาน คือน้องบางทีแบบอะไรวะเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันกลายเป็นแบบ เฮ้ยใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอแค่แบบเขาทำหน้าไม่พอใจพูดไม่ดีใส่อย่างเงี้ย ไม่ระบุร้านเขาก็รู้อยู่แล้วว่าร้านไหน แกเลือกที่จะนิ่งนะไม่โต้ตอบอะไรเลย ไม่เฉลยไม่พูดอะไรสักคำ เงียบ
แต่นั่นก็ คือแบบนี้ไม่น่าฟังเลยคนได้ของเราไป
มันก็ใช่
เราเชื่อไม่ได้
โอเค
ไม่ออกกูเลยมึงแล้ว
เรียบร้อยเร็วอยู่นะ
คือถามว่าเราพูดกัน
ดีเนี่ย
ไม่ได้ทำใหญ่มากนะเดี๋ยวค่อยขยายซ้ายขวาหน้าหลัง
อ่ะโอเค ก็ซื้อร้านอื่น แต่เราก็ไม่ได้ไปลงโพสต์ว่าร้านนี้อยู่ตรง
หลังไม่ได้ หลังคือว่าน
ฉันก็โกรธกันแล้ว
นี้
โอเค
บางที
ถูกไหม
ครับ ใน part นี้ต้องขอบคุณผู้ชมมากที่เข้ามารับชมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับช่วงนี้ยอดวิวน้อยมากเลย
ทีนี้พอโพสต์อย่างนี้หนังสือนี้พอออกไป มันทำให้เขาเสียหายไหม
เจอกันใหม่ใน part หน้า ครับ เสียงจอยเกมเล่นก่อนเด้อ
วันนี้มีโพสต์หรือเปล่า
เดี๋ยวไปอ่านไลค์ไปอ่านเม้นต์ก่อน
น่าจะ